ว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้นะครับล่าสุดสำหรับในเลขก่อนหวยสัญจรแน่นะฮะ ก่อนหวยสัญจรนะวันสัญจรวันที่หนึ่งกันยาก่อน ยินดีด้วยนะครับเนาะก็เข้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ห้าสองเน้นเน้นบนตรงๆนะครับเนาะก็สวัสดี เอฟ ซี ผู้ที่โชคดีถูกหวยรัฐบาลครับสำหรับในงวดของวันที่หนึ่งนะครับสิงหาอ่ะใครที่เห็นสูตรนี้เนี่ย คอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยนะฮะว่าผมลงให้ก่อนหวยออกนะครับลงงวดแรกเลยนะครับลงงวดแรกซึ่งนะฮะนี่เลยนะฮะก็มาห้าสองนะสูตรบนลงงวดแรกก็เข้านะฮะก็ก่อนหน้านี้ที่ลงให้ไปสูตรล่างนะครับสูตรสองตัวล่างนี่ลงงวดแรกนะครับก็เข้าไปนะครับเนาะนี่เลย นี่ลงงวดแรกก็เข้านะก็หวังว่าลงงวดที่สองนี่จะเข้าอีกนะสูตรล่างก็หกงวดติดนะครับเนาะอ่ะสูตรบนก็หกงวดติดนะครับก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเลยกันนะหลักสิบ สอง สาม สี่ ห้า หลักสิบ สอง สาม สี่ ห้าหลักหน่วยนี้ก็จะเป็นในที่ในสามแล้วก็สองนะครับ สอง สามนะนี่เลยนะฮะก็ผลที่ออกนะครับก็ออกบนนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ในห้าสองนะฮะ นี่เลยนะฮะมาตรงๆนะครับก็หวังว่าจะเข้าอีกแล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้นะครับล่าสุดสำหรับในเลขก่อนหวยสัญจรแน่นะฮะ ก่อนหวยสัญจรนะวันสัญจรวันที่หนึ่งกันยาก่อนสัญจรก็สิบหกสิงหานะครับเนาะนี่เลยนะฮะ แล้วในคลิปนี้ก็จะมาดูในสูตรนะครับเลขวิ่งตัวเดียวด้วยนะครับงวดที่แล้วไม่มานะครับเนาะก็ลงตั้งแต่งวดแรกนี่ หลุดไปสองงวดนะลงงวดล่าสุดนะนี่วิ่งตัวเดียวนะมาสี่นะมาบนนะ ให้หนึ่งนะมันข้ามไปเนาะ <laughs> มันออกมาศูนย์แล้วก็สองนะครับเนาะเออออกศูนย์กับสองนะฮะมันข้ามเลขหนึ่งไปนะก็ตามมันต่อด้วยนะก็แล้วก็สูตรเลขวิ่งบนนะฮะเลขวิ่งบนเหมือนกันนี่ ให้ไปสามกับสองนะก็มาในที่ที่สอง นะครับเนาะอ่ะโอเคนะฮะก็ก็หรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับเนาะอ่ะมาดูนะฮะสลับในที่ในสูตรนี้กันก่อนนะครับล่าสุดนะสลับในสูตรบนนะ ก็จะเอาผลนะครับของในงวดที่แล้วมานะครับก็จะเป็นในที่ในแปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด ห้าสองเนาะแล้วก็ห้าศูนย์ แปดหนึ่งหนึ่ง แปด ห้า สอง แล้วก็ห้า ศูนย์นะงวดก่อนก็ สองบนสองล่างนะงวดนี้ก็ห้าบนห้าล่างนะครับ สูตรสองบนสองล่างก็เข้าเนาะ มาหาในที่ในหลักสิบกันก่อนหลักสิบเราจะนำในที่หลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า เหมือนในงวดที่แล้วเลยเด้อนะฮะแล้วก็หลักหน่วยบนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้า สิบล่างคูณเก้านะครับสามหลักเท่านี้เลยนะฮะหนึ่ง เก้าได้เก้า ห้า สองเป็นสิบนะครับห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า จับบวกกันนะครับเก้าบวกกันกับห้าก็จะเป็นในที่ในสิบสี่ นะฮะสูตรบอก เพิ่มไปสองลดไปหนึ่งนะฮะอ่าลดไปหนึ่ง สี่เป็นสามเพิ่มไปสองแต้มสี่เป็นห้า แล้วก็หกมันก็จะได้ในที่ในสี่ตัวเด่นหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนในงวดที่แล้ว ส่วนในที่ในหลักหน่วยหลักหน่วยเราจะนำในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้า หลักหมื่นคูณสอง หลักพันคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักสิบล่างนะครับคูณด้วยเลขคงที่ห้าก็เดี๋ยวมีสูตรใหม่มาเปรียบเทียบให้ดูเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นสูตรใหม่นะลงงวดแรกนี่ก็เข้าลงงวดที่สอง ก็ขอให้เข้าแล้วกันนะเดี๋ยวมีสูตรลงงวดแรกอีกนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ หนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง สามได้สาม สองบวกกันกับสามนะครับก็จะเป็นในที่ใน อ่าห้า ห้าเป็นตรงนี้ด้วย ยี่สิบห้า สองบวกกับสามได้ห้า ห้าบวกกับห้าก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์บอกลดแต้มนะสาม สองลดไปศูนย์ลดแต้มไปก็จะเป็นเก้า ล่าสุดล่าสุดสำหรับในสูตรนี้ครับบนนะฮะก็จะเป็นในที่ในสาม สาม ศูนย์ สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า เก้า หก ศูนย์ แล้วก็หก เก้านะครับ ล่าสุดนะลงงวดที่สองนะครับเราสลับในงวดของวันที่ สิบหกนะครับสิงหาบน นี่งวดก่อนก็มาตรงๆเนาะเออล่าสุดจะเข้าไม่เข้านะจะถูกไม่ถูกนี่ก็นะครับรอลุ้นเลยกันนะครับเนาะ นี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะแปดชุดนะถ้ามันเยอะไปก็เลือกเอาตัวเด่นนะถ้าชอบเด่นเก้าหรือเด่นศูนย์นี่เลือกเอาสักตัวแล้วกันนะมันก็จะได้จัดตัดไปที่มันเยอะๆนะมันจะได้น้อยๆนะครับเนาะเออ หรือจะมาดูนะครับสลับในที่ในสูตรเลขวิ่ง สูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะเข้ามาสองงวดติดๆนะลงงวดแรกหลุดนะลงงวดที่สองเข้าสามเข้าสี่หลุดนะครับไม่เข้านะสลับในงวดของวันที่หนึ่ง สิบหกสิงหาขอให้กลับเข้ามาเข้าแล้วกันนะสลับในที่ในสูตรนี้งวดที่แล้วออกไปที่ในห้า สอง ห้า ศูนย์เนาะ มันข้ามเลขหนึ่งไปเนาะสองกับศูนย์นะมันข้ามเลขหนึ่งไป นะมาดูนะฮะสลับในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวกันเลยนะฮะก็จะเอาผลของในงวดที่แล้วนะฮะก็จะเป็นที่ในแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สอง แล้วก็ห้า ศูนย์ นะครับ อ่ะเราก็จะหาในสูตรนี้ก็คือเอาหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่สี่หลักพันคูณแปด นะครับหลักร้อยคูณเก้าหลักสิบก็จะคูณเก้า หนึ่ง สี่ได้สี่นะครับหนึ่ง แปดได้แปด แปด เก้าเป็นเจ็ดสิบสองนะฮะห้า เก้าเป็นสี่สิบห้า จับบวกกันนะครับแปดบวกกับสองได้ศูนย์นะครับสี่บวกกันกับห้าก็จะเป็นเก้า อ่ะเนี่ยงวดที่แล้วเนี่ยเก้าเนาะเลขดังนะครับหลายๆที่ให้เก้ามานะฮะผมว่าน่าจะมาออกในงวดนี้แหละนะมันน่าจะมาออกย้อนหลังนะครับเนาะก็ได้เก้า วิ่งเก้านะเออนะเมื่อกี้ในสูตรสูตรสองตัวบนก็มีเก้านะอืมนะฮะ หรือจะมาเปรียบเทียบกันกับในสูตรเลขวิ่งนะฮะนี่เลขวิ่งบน สองกับสามนะในงวดที่แล้ว ก็มาหน่วยอีกแล้วนะฮะมาหลักหน่วยอีกแล้วนะครับสลับในที่ในสูตรนี้ เนี่ย หลักหน่วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะห้างวดติดๆแล้วนะครับ นี่ลงงวดแรกอืมลงงวดแรกก็ปังเลยนะฮะล่าสุดลงงวดที่สองจะเข้าไหมจะถูกหรือเปล่านะครับมาดูนะฮะจะได้เลขไหนนะครับสลับในสูตรวิ่งบนนะครับ สูตรวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเนาะก็จะเอาผลในงวดที่แล้ว ก็จะเป็นนะครับในที่ในแปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า สองแล้วก็ ห้า ศูนย์ สำหรับในสูตรนี้นะฮะเราก็จะนำในที่ในหลักแสนนี่จะคูณด้วยเลขคงที่ห้าเด้อ หลักหมื่นคูณสองนะฮะแล้วก็หลักพันคูณสาม หลักสิบก็จะคูณด้วยเลขคงที่ห้า แปด ห้าเป็นสี่สิบ หนึ่ง สองได้สอง หนึ่ง สามได้สาม ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า จะบวกกันสองบวกกันกับ สามเป็นห้า ห้าบวกกับห้าเป็นศูนย์ ส่วนบวกลดแต้มไปก็จะเป็นเก้าเนี่ย ล่าสุดนะฮะก็จะได้ในที่ในเก้ากับศูนย์ เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับสลับในเลขวิ่งนะสองตัวมาหนึ่งตัวเน้นบนวิ่งบนนะครับหลังๆนี่มาในหลักหน่วยนะหรืออาจจะเน้นๆไปในที่ในหลักหน่วยก็ได้นะครับสลับในล่าสุดนะสลับในสูตรเลขวิ่งบนนะแล้วก็นะครับในสูตรสองตัวบนนะหรือใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับยังไงก็ขอให้ถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับโดยเฉพาะนะฮะในที่ในสูตรสองตัวบนนะฮะงวดที่แล้วก็มาบนนะครับอ่ะใครเห็นสูตรนี้กันบ้างนะครับขอคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์กันหน่อยนะอ่ะช่วยคอมเมนต์มายืนยันกันหน่อยนะว่าผมลงให้จริงนะฮะก่อนหวยออกเข้าก็ว่ากันไปตามเข้านะฮะหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะใครอยากได้ในสูตรไหนนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามาขอกันได้ข้างล่างใต้คลิปกันได้เลยแล้วยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ